ผลงานการพัฒนาการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคนิคการจัดการเรียนรู้เชิงรุกประกอบกับการใช้สื่อเมตาเวิร์สสเปเชียลโลกคู่ขนานเสมือนจริง ร่วมกับกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี เป็นฐานในการจัดการเรียนรู้ Best Practice for activeleraning ผู้นำเสนอผลงาน นางสาววิชชุดา เสงคำ ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง ความเป็นมาและสภาพปัญหา ปัจจุบันประเทศไทยกำลังพัฒนาตนเองไปสู่ประเทศอุตสาหกรรมในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งทักษะที่สำคัญในการใช้ชีวิตและทำงานในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้แก่ ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะสารสนเทศ สื่อ เทคโนโลยี ทักษะชีวิตและอาชีพ ซึ่งการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นการสอนในรูปแบบบรรยายให้ความรู้กับผู้เรียนมากกว่าที่จะให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ทำให้ผู้เรียนมิได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และไม่สามารถคิดเชื่อมโยงหาเหตุผล ขาดทักษะกระบวนการคิดแก้ปัญหาด้วยตนเอง ขาดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ผู้ศึกษาจึงพัฒนาผู้เรียนและพัฒนาสื่อการจัดการเรียนรู้ จึงจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้เทคนิคการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ประกอบกับการใช้สื่อเมตาเวิร์สสเปเชียลโลกคู่ขนานเสมือนจริง กระตุ้นการเรียนรู้และทักษะการคิดแบบ ห้า อี เป็นกระบวนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่สำคัญ ที่จะช่วยให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเองผ่านกิจกรรมที่ได้ลงมือปฏิบัติจริงด้วยตนเอง ผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้า ได้รับประสบการณ์ตรงที่มีความหมาย เกิดการเรียนรู้และสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง สร้างเจตคติที่ดีต่อการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ทำให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ภายใต้สภาพแวดล้อมแห่งการเรียนรู้ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง จุดประสงค์ เพื่อพัฒนาสื่อการสอนวิทยาศาสตร์ให้สอดคล้องกับทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สอง เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เกิดทักษะและกระบวนการคิดแบบวิทยาศาสตร์ สาม เพื่อสร้างเจตคติที่ดีต่อการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป้าหมาย ด้านเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ร้อยละเจ็ดสิบ มีทักษะและกระบวนการคิดแบบวิทยาศาสตร์ นักเรียนร้อยละเจ็ดสิบ มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ด้านเชิงคุณภาพ นักเรียนมีทักษะและกระบวนการคิดแบบวิทยาศาสตร์ ขั้นตอนการดำเนินงาน ออกแบบผลงานและนวัตกรรมโดยใช้โมเดล พี ซี ที อี ดี ร่วมกับการจัดการเรียนรู้เชิงรุกและกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี มีลำดับขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง การวางแผน Plan ศึกษาหลักสูตรของสถานศึกษา โดยประชุม พี แอล ซี ร่วมกันระหว่างผู้บริหารและคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ศึกษาปัญหาที่พบผลจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ผ่านมา สาม ศึกษาแนวคิดวิธีการใช้สื่อเว็บไซต์เมตาเวิร์สและการใช้สื่อต่างๆ ขั้นที่สอง การออกแบบ Create ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ผู้สอนจัดทำหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ ผู้สอนสร้างสื่อ เมตาเวิร์ส สเปเชียล โลกคู่ขนานเสมือนจริง ขั้นที่สาม การจัดการเรียนการสอน Teach ครูผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้เทคนิคการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ประกอบกับการใช้สื่อเมตาเวิร์สสเปเชียล โลกคู่ขนานเสมือนจริง ประกอบสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ที่พัฒนาขึ้นร่วมกับการกระตุ้นการเรียนรู้และทักษะการคิดแบบกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี
ช้างม้าวัวควายนกไก่กระต่ายวิ่งข้างทาง กบเขียดอึ่งอ่างวิ่งโยเย
ขั้นที่ สี่ การประเมินผล Evaluation ประเมินจากพัฒนาการนักเรียน ประเมินความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้สื่อเมตาเวิร์สสเปเชียล โลกคู่ขนานเสมือนจริง จากนั้นเก็บข้อมูลนำมาวิเคราะห์ข้อมูล ขั้นที่ ห้า การพัฒนาและแก้ไข Development พัฒนาจากการเรียนการสอนที่ผ่านมา และนำมาพัฒนารูปแบบสื่อเมตาเวิร์สสเปเชียล โลกคู่ขนานเสมือนจริง ให้มีความหลากหลายมากขึ้น เพื่อดึงดูดผู้เรียนในการเรียนรู้ และนำมาปรับใช้กับเนื้อหาอื่น ๆ ในโอกาสต่อไป จากผลการดำเนินงาน การจัดการเรียนรู้เชิงรุกโดยใช้สื่อเมตาเวิร์สโลกคู่ขนานเสมือนจริง ร่วมกับกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี พบว่าผู้เรียนมีความกระตือรือร้นในกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์มากขึ้น ร่วมกันทำกิจกรรม ลงมือปฏิบัติกิจกรรม ร่วมกันทำงานเป็นทีม สร้างความรู้ด้วยตนเอง ทำให้ผู้เรียนสามารถจดจำและเข้าใจเนื้อหาที่เรียนได้ดียิ่งขึ้น ผู้เรียนเกิดสมรรถนะการสื่อสารและทักษะที่สอดคล้องกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เข้าใจความแตกต่างของวัฒนธรรม ความต่างของกระบวนทัศน์ มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถทำงานร่วมกันเป็นทีม มีความเป็นภาวะผู้นำ ผู้เรียนสนใจการเรียนรู้มากขึ้น และสามารถนำต่อยอดไปศึกษาค้นคว้าในสื่อสังคมออนไลน์ได้ บทเรียนที่ได้รับจากการเรียนการสอนและการจัดกิจกรรมการสอน โดยใช้ทฤษฎีกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี เป็นฐานในการจัดการเรียนรู้ มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อเมตาเวิร์สสเปเชียล โลกคู่ขนานเสมือนจริง ทำให้เห็นความเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศในการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ได้อย่างชัดเจน ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัสต่างๆ จนทำให้เกิดความคิดที่เป็นรูปธรรม เกิดสมรรถนะด้านการสื่อสาร และสอดคล้องทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จากการจัดกิจกรรม จึงนำมาเผยแพร่ผ่านคลังสื่อออนไลน์ ทางเว็บไซต์ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ครูวิชชุดา เเสงคำ จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเชิงรุกโดยใช้สื่อเมตาเวิร์สสเปเชียล โลกคู่ขนานเสมือนจริง ร่วมกับกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี ทำให้ผู้เรียนเกิดทักษะกระบวนการคิดแบบวิทยาศาสตร์ สามารถนำความรู้ไปใช้ในการแข่งขันทักษะในงานศิลปหัตถกรรมระดับชาติจังหวัดน่าน ในกิจกรรมการแข่งขันการแสดงวิทยาศาสตร์ไซโชว์ ระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ครั้งที่ เจ็ดสิบ ผู้นำเสนอผลงาน นางสาววิชชุดา เเสงคำ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ